บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมเราต้องผูกโซ่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ข้างหลังนั่นน่ะ มันจะซนนะครับ มันจะคึกนะครับ นั่นน่ะ แตะซ้ายแตะขวานั่นน่ะ โด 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 อ้าว อันนี้คือน้องธันวานะครับ ที่เห็นนี่คือการ ให้ควาญใหม่นะครับ มาฝึกขี่นะครับ เพราะว่าควาญเก่าเราไม่สบายนะครับ ก็พักยาวเลยนะฮะ ก็เลยต้องให้ควาญใหม่มาขี่แทนนะครับ เราจะทำให้ ช้างกับควาญใหม่คุ้นเคยกันนะครับ เราก็ต้องมีพี่เลี้ยงมาคอยส่งให้ขึ้นนะครับ ทุกเช้านะครับ ทุกตอนเย็นนะครับ วันละสองเวลาสามเวลานะครับ ตอนนี้เราจะทำการย้ายไปที่ลานแสดงนะครับ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะ โอ้ย จะคึกไปไหนลูก <laughs> เนี่ย บรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ บรรยากาศหนาวมากๆ เลยนะฮะ
เล็ก มันจะจองกูเป็นอันดับแรก
นี่ครับ เราจะทำการ ผูกเชือก เวลาลงเขาขึ้นเขาเราจะได้จับง่ายนะครับ เราจะไม่ตกนะครับ คือจะสะดวกครับ โอกาสแค่แต่กูเจาะลึกเข้าไปในนั้นเขา โอ้ย ยงมาเลิกวีระเหมาะกือนะ เนี่ยว่าหนักไม่ใช่เขา ต่อ โอเคไหม <laughs> ทำเสียงแฮ่ๆ วะ
ถามว่าอยู่เลย
อ๋อ พอนะเพเลย จะได้หันหน้าดีๆ อ่ะ
เขามัวแล้ว เดี๋ยว
<coughs> อ๋อตัวหันคึกขนาดได้ ยังมาคึกขนาดอะ
เอา
อ้าว <coughs> โอ้อากาศหนาวเราแพ้อากาศแล้วฮะ นี่คือการ ใส่เชือก save ควาญใหม่นะครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับ ทุกครั้งครับเวลาแบบว่า มีควาญใหม่มาเราก็ต้องมีเชือกมีอะไรรัดไว้นะครับ <coughs> พอดีว่าควาญเก่าตอนนี้ไม่สบายนะครับ เราต้องเปลี่ยนควาญ เพื่อมาดูแลน้องนะครับ นะ ควาญใหม่ชื่อคุณอาตอนะครับ สุดหล่อของเรานะครับ <laughs> หลายๆท่านคงเห็นนะครับว่า คงจำชื่อได้นะครับ
มัน แย่มาหมดเลย
ตัวนี้อ่ะที่ปุ่งใส่ปุ่งใส่ตะกี้ มันเหรอ
เข้าใกล้มันโดด
ตัวนี้กับเจ๊ธรรมดานะสุดยอดเหมือนกันโลตุ้ยเนี่ย
มันเหี้ย
พอตัวปุ่นนะ
ระบาเอามา
แล้วตอนนี้บอกขึ้นโชว์อ่ะพอโชว์ไหม
โชว์กันเดี๋ยวแปดโมงนี่มันโชว์
อ๋อ นะนักท่องเที่ยวก็เยอะแล้วนะครับ
มีกะวันนี้มีคนเดินมา
<coughs> นักท่องเที่ยวเยอะแล้วนะครับ ช่วงเช้านะฮะ ดูมันสลิดนะ สลิดนะ ตะลุโดนี่กาโดดเมาอะไรแปลกอะ อ๋อ ก็ดีนะ มีเหรอ เออ
ผิดพลาดแล้ววันนี้ว่านี่ <laughs> ไปเอามาจาก
เราจะแล้วเราลองยืมเขา มีแล้วเนี่ย มีแล้วมีแล้ว นึกว่าไม่มีที่หมุนตุยูอ่ะ
ที่หมุนตู้ยุกันมีละมีละ จอมีละ
ทีละนิด
พลายมงคลน้อย
ที่เรา
ไอ้แบงค์ <laughs> คึกมากเลยตัวนั้นอ่ะ ยะ <coughs> ถ้าเราผูกโซ่ไม่ดี มันก็จะคึกแบบนี้นะครับ เพราะว่าช้างแต่ละเชือกนิสัยจะไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมเราต้องผูกโซ่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ข้างหลังนั่นน่ะ มันจะซนนะครับ มันจะคึกนะครับ นั่นน่ะ แตะซ้ายแตะขวานั่นน่ะ โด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  คึกคึก โดโดโด โด โอ้โอ้ดูคึกขนองมากเลย ตอนนี้เรา ทำการเซฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปที่ ใกล้ๆลานโชว์นะครับ ต่อยักโซ่ขึ้นหน่อยเหรอ ขึ้นหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องธันวา <coughs> เดินไปในลานโชว์นะครับ เนี่ยมันคึกอะคึกมากเลยฮะ เนี่ย <laughs> อันไหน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  หันตูดใส่แล้ว
ว่ายังไง
เป็นการเซฟนะครับ
มันกลัววัวเปล่าวัวเตะ
ฮะ
วัวมาเตะ
กลัว กลัววัวเหรอ
เดินขึ้นแล้วเดี๋ยวลง
ขึ้นเราเดินลง ลองเดินไปปาง
เดินขึ้นแล้วก็เดินลง
ตอนนี้เราจะพาเดินก่อนนะครับ
วิ่งไม่ได้แล้วมันล็อกคอไว้
เพื่อทำให้คุ้นเคยกับควานใหม่เราของเรานะฮะ
โอ้กางเกงผมอายเขา อะไร
อันนี้คือทีมงานคุณภาพนะครับ
อย่ามาถ่ายขาผมเด้อ อายเขา
น้องสุดาแล้วก็คุณยายแม่บุญมานะครับ น้องบุญศรี ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราจะพาเดินนะครับ เช้านี้อากาศค่อนข้างจะหนาวมากเลยนะครับ หนาวสุดๆเลยนะฮะ ทุกเช้าเราก็จะพาช้างเดินแบบนี้ทุกเช้านะครับ
ร้อย
ตอนนี้รถเยอะแล้วนะครับรถนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ
ปวดทำไมไม่ใหญ่ครับใช่ปะ โอ้สูงเกินไป นี่ได้ยินเสียงพี่เราแต่เช้าเลยวะ
เอาต่อไปจะได้ห้อง ฮะ
ยังไม่รู้
ชิวๆครับ
<laughs> ยังไม่รู้
สักเดือนหนึ่งจะได้รู้นะ
ไปยังก็ เล่น เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ชินน่ะ ธรรมดาเรา
ตรงนี้
ใหม่ๆมันก็
เอาขนมให้
งี้แหละ
ที่มา3 วันจะรู้มันเก่งเกิน
<laughs> 3 วันได้ขึ้นคอนี่ก็คือสุดยอดนะต่อ
ชิดหน่อยชิดหน่อยกลางถนนเกิน
ไปข้างๆน่ะ ไปเขาขอบน่ะ
ไป เราจะพาเดินทุกเช้านะครับเพื่อผ่อนคลายด้วยนะครับ ควานใหม่กับช้างนะครับ <laughs> เราจะเดินรอบปางนะครับ ดูหน้าทีมงานเราแต่ละคนนี่หน้ายังโหดเลยนะครับ
อย่าถ่ายขานะครับขา
ดูหน้าก็รู้แล้ว ตอนนี้เราเดินวนไปแล้วนะครับ1 รอบ ตอนนี้ก็จะเดินกลับแล้วนะครับ
ให้เราลำปางจงเอาก็เดินช้าเหมือนเดิม เดินเร็วๆนะพี่เดินเร็วหน่อย
อันนี้ไม่น้ำปาง
เดินเร็วๆหน่อยตัวนี้เดินเร็วๆหน่อย
อันนี้ไม่น้ำปางอ่ะ
ช้าขนาดเลย
ถ้าเดินโวยก็ตกมันแล้วก็ <laughs> พอนะน้ำมันย้อยแล้วนะ
30นาทีได้ไหมไปถึงที่ทำงานนี่น่าจะ30นาทีได้
<laughs>
รถมันติดรถมันติดต้องเข้าใจ
เดินแบบอ่อนช้อยมา
แพ้ไม่กำเดินเร็วอ่ะ
ตอนนี้เราวนไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ เราก็จะวนไปที่ลานแสดงนะครับ
ไปขึ้นอีกก่อน
แต่ในลานทัวร์เราไม่ต้องไปซื้อหรอก มันถูกเนี่ย เด็กมันมองไม่เห็น
โอ้วันนี้หนาวแต่แล้วมันเนี่ย
นี่ในกำมาแล้วซิ่งมาเลยอะ
ไหน
นี่ไงของแท้
อ๋อ ของแท้ของแท้
ซิ่งมาเลย
ต่อขยับมาคนนี้
เอาเลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
จำนะครับ ช้างที่เดินเร็วที่สุดในโลก
โดน 200 เด้อกำโดน200เด้อเดี๋ยวช้า
<laughs>
โดนไม่ใช่โดนระบบนี่ช้า ไม่เชื่อว่ะ ว่าจะโดน200ซิ่งจริงนะอะไรก็ถ้าเป็นสาวๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไวขนาดไหน
ความเร็วโคตรๆอ่ะ
แต่กระดิกขานะมันไปเองเลย
คือพาให้เกาะอย่างเดียวอ่ะ มันจะพาไปอ่ะแค่เลี้ยวให้มันเฉยๆ ให้มันรู้ไปทางไหน
นี่แม่แกใจมาอุดารมกปีบางสางนะ เปิดมันบุกรถอมขาดเนี่ย <laughs> เลย นี่คือคลินิกหมอนะครับคลินิกช้างปางช้างแม่แตงนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้บุกแซ่นะตะลุ
ต่อโยนโซ่ลงไงต่อ โยนโซ่ลงมาโซ่ มัดเสากลาง
อืม
เดี๋ยวอะไรเช็ดบ้าง
ตามมา
มันเนี่ยการันตีอะไรไม่ได้ครับ ขึ้นมา
อาทิตย์หนึ่ง
อันไหนเกบงสั้นไหมนะ
สั่งง่ายอยู่มันสั่งง่ายสั่งนอนก็นอนอ่ะ
เฮ้ยไม่บงสั้นเลยไหมนะ
ฮะ
บงให้ อ๋อเพื่อจะมา
ขอที่เจอ
ตรวจ เจาะเลือด ตรวจสุขภาพนะครับ
หูอ่ะว่ะไอเนี่ย
แตงไม่ต้องตรวจใช่ไหมครับหมอ
เออมันสูง
ลำแตงไม่ต้องตรวจใช่ไหม
สูงนะ 51 ปีนะสูงเลยภายน้อยอ่ะ
ต้องไอ้น้ำแตงอ่ะ
ลำแตงนี่เข้าไปเร็วมันไล่
มันแต่ว่าภายน้อยต่อไอ้นั่นมาเปรียบ
ไอ้ยังไอ้มันอ่ะ
เอาหลังนี่ว่ะ
เขาอยู่ลานโชว์เหมือนตัวน้อยเนาะพอมันออกมันนี่ตัวใหญ่ขนาดเลยอ่ะ
เออ
เออ
โคตรสูงเลยธันวานี่
ผมว่าตัวนี้นะจะ
อ๋อแปลลังมากอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นที่หนึ่งแล้วนะความสูงเนี่ย
อนาค
อ่าแม่ละ
เออ
ตสูงที่สุดในฟาร์ม
ว่าถูก
อ่าจะ
อืม
ปูนก็ยาว
สูงเลยน้ำแตงนะสูงเหลือต้นมะ
ยาวนี่
ตอนนี้มันจะเอาพี่มันแล้ว
อ่า
แต่พี่มันหนากว่าใหญ่กว่าเฉยแต่ความสูงไล่แล้วไล่แล้ว
แพงปูนหมอเนี่ย
ไล่มาแล้ว
เต็มที่เนี่ยแต่ว่าขึ้นนุ่มอยู่เนี่ย เห็นปะ
ที่อะไรวะ ผมที่มาแล้วรับงานแล้วหมอ
นี่การเจาะเลือดตรวจสุขภาพนะครับ จะได้ดู
นิ่งนิ่งนิ่ง
เอ๊ะเอ๊ะ
สุขภาพช้างด้วยนะครับ
เอา ที่มันไหนก็
เชื่อ
มันนะ
หลบมุมละ
เอานี่สมมติใส่ยี่ห้อก่อน
เข็งนะ ต้องมาถึงแล้ว
ตอนเจาะเราก็จะให้อาหารให้กินนะครับให้เพลินนะครับ
อ๋ออาจารย์ครับหมอ
โอ้ยสูงขนาดเลยว่ะ
<laughs>
โอ้ย11 ปี
พอเราไปจุไอ้หน้า
เชื้อปีนะถ้า
พอแล้วหัว
ซาวปลายนี่จะเต้าใดเนี่ย
โอ้เจ็บผมใหญ่เออ
สาวปลายนี่ทางงานยาวๆเปลี่ยนกันขี่เด้อผมชอบช้างสูง
หมอข้อตัวนี้
เก็บ
ตอนนี้เราก็เดินไป รอบปางแล้วครับหนึ่งรอบสองรอบนะครับ เดินเสร็จแล้วก็จะเอาหญ้าให้นะครับเพื่อเป็นรางวัลนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาอยู่ฮั่นก่อนเดี๋ยวมาอยู่ฮั่นก่อน นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานโชว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นควานพี่เลี้ยงคนใหม่ของน้องธันวานะครับ คุณอาต่อนะฮะ <laughs> จะมาเดินทุกเช้านะครับ กับน้อง ธันวานะครับ เพื่อทำการคุ้นเคยกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราเป็นควานใหม่พี่เลี้ยงใหม่เราก็ต้องพยายามอยู่ใกล้ๆน้องนะครับ เพื่อให้ได้จำกลิ่นแล้วก็ จำเสียง ของเรานะครับ จะพาเดินทุกเช้านะครับ ควานคนเดิมก็ไม่สบายนะครับ เราก็ต้อง ควานใหม่มาดูแลแทนนะครับ นี่ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่รับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เรามาเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ